โชคดีได้แหละ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
อ๋อได้ค่ะ อ๋อมันอยู่ในรถเดี๋ยวมันมาจ่าย
เดี๋ยวผมเอาไว้นี่ก่อนนะ
จ้ะจ้ะ วันนี้ยายว่าจะมาคักๆอยู่มันนี้แล้วเขาไปเปิดเขาไปจัดอยู่ที่บ้าน
อ๋อครับ
เสียใจนะ ยายว่าจะมาแซ่บๆอยู่มันนี้
เป็นร้องร้องเพลงอยู่บ้าน
อืม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ มาวันนั้นนะข้าวก็ยังไม่ได้เกี่ยวค่ะแต่ตอนนี้เขาเกี่ยวเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวเกี่ยวแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ ร้านเต่าเคียงภูค่ะนี่ค่ะ ร้านเต่าเคียงภูค่ะ ค่ะ ที่ยายเคยมากินประจำค่ะเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวยายไปถ่ายรูป สีม่วงยายชอบ เต่าเคียงภู ยายมากินประจำร้านอาหารขาประจำของคุณยายนะคะ นี่ค่ะมีม้าด้วยค่ะ มีม้าค่ะ เต่า นี่ค่ะ เรามาก็จะจอดถึงตรงนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็ มาเลยค่ะ ยายจะอ่ะ ถ่ายให้ดูนะคะ นะคะอันนี้มีน้ำค่ะ สวยงามมากเลยค่ะเต่าเคียงภูนะคะ
โอเค โอเค We move. We move.
Thank you.
<laughs> สวัสดีครับ
Thank you ค่ะ
โอเค we go we go ขอบคุณครับ
ค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ มีปลาด้วยค่ะมีหนองปลาด้วยนะคะ น้องปลาเป็นรอบๆเลยค่ะ นี่เจ้าของร้านหรืออะไรก็ไม่ เจ้าของร้านค่ะ หน้าฮักบอ ตรงนี้เคยมาถ่ายเต่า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 งอย เต่างอยนะคะ นี่ค่ะมีหนองมีหนอง มีน้ำล้อมรอบค่ะ มีปลา มีน้ำในนามีปลา นี่ค่ะสวยมากค่ะ บรรยากาศตอนนี้เย็น ร่มเย็นมากเลยในบรรยากาศ น่าอยู่และน่าแล้วก็น่าสัมผัสค่ะ ให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ถ้าใครมาอ่า มาสกลนครน่ะมาร้านเต่าเคียงภูค่ะอาหารทะเลก็มีอาหารตามสั่งตามใจดูปลาเนาะ ปลาเยอะแยะเลยค่ะดู โอ้ เลี้ยงปลาด้วยเด้อ ฮะ
เรียบร้อยแล
เรียบ้ร้อยแล้วก็กลับสิคะ
ว จ้าอุ้ยปลา
สี่นาที
โอ้ปลาเยอะมาก
อ๋อถ่ายไหม
อู้
ในน้ำมีปลาในนานั้นมีรวงข้าว
มันเป็นปลา แม่มัน มันเป็นปลาที่ไม่ได้กินเนาะเออกินไม่ได้เนาะ
เฮ้ยแม่นบ่
แม่นมันเป็นปลา
มาสร้างว่า
ปลาสวยงามที่เขาเลี้ยง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ปลาหมอ
อ้าวบอก
อืม ปลาเข็ง แม่นอยู่บ่ ปลากินได้อยู่บ่
เออ
อันนี้
ได้อยู่ครับ
บอกมันเป็นปลากินได้
นั่น ค่อยว่าแล้ว
โอ
มันเป็นมัน้เป็นปลาหมอบ่แม่นตี
ปลาดุกครับ
ปลาดุก
ปลาดุก
มีหลายปลา มีหลายพันธุ์เนี่ยนี่
อันอันนี้เจ้าเลี้ยงเลยเนาะ
ครับผม
มีหลายพันธุ์อยู่
เศษผักเศษหยังเนี่ยโยนลงไป
เออ
อันมีมีเขามีอีหยังมันก็กินตัวละวะ
กิน
น้ำเยอะแยะเลยปลาก็เยอะแยะค่ะบรรยากาศแน่นอนชะมัด
สวยเนาะ
สวยงาม
ไป
ถ้าใครไม่ได้ช็อตนี้เสียใจนะคะ
เรากลับแม่ค่อยๆเดินเด้อ
นี่ค่ะ เต่าเคียงภูค่ะ สะพานมิตรภาพไทยลาว อันนี้ดอกอะไรอะ ดอกซากุระค่ะนี่ ดอกซากุระ
แม่เดินไปนู่นมันจะติดเพลงเดินไปนู่น
ที่ไหน
มันเสียงเพลงไงแม่เดินมานี่
มานี่มามา เอ้าเจ้าก็ต้องไปขับรถมาสิ
เออไป
โอ้เฮ็ดหยัง
สิไปขับรถ
มีเออ
สิไปขับรถมายังขี่ยางไปขึ้นรถ แม่จะไปทางไหน
เจ้าก็ขับรถออกมาค่อยไปคอยเจ้าอยู่พี่
มันไปได้บอก
ไปได้
เอา
เอาไป
ไปสิไปก็ไปยาง
เจ้าไปขับรถออกมา
โอเค
ดอกอ้อเพื่อนจะไปขับรถออกมานะคะ นี่ค่ะ เต่าเทียมภูค่ะ ดอกอ้อไปแล้ว เดี๋ยวยายก็จะ ไปรออ้ออยู่ตรงนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นของธรรมชาติผือค่ะ ถ้าบ้านเราเขาจะเรียกผือนะคะ แต่ถ้าอ่า คนคนไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ แต่ว่าบ้านยายเนี่ยเขาเรียกผือค่ะ อันนี้ยายชอบมากเลยสีม่วง เดี๋ยวดอกอ้อมาก่อนเนาะ ดอกอ้อมา บรรยากาศค่ะ บรรยากาศเต่าเคียงภูของเราเนาะ อ้อออกมายังวะ แล้วก็เดินมาคอยดอกอ้อ ข้ามมานี้ก็เต่าเคียงภูค่ะ นี่ค่ะดอกอ้อมาแล้วเนี่ย รถเก๋งดอกอ้อขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้ให้ คุณยายจำลองคนโก้สุริโยบ้านกกอกด้วยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย thank you มาริคุดจุดกระดิ่งค่ะ